สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงๆ ป้าๆ อาๆ ที่รักทุกคนครับผม เดี๋ยววันนี้ผมมีนาฬิกา ออโต้ครับของ น่าจะเป็นของจีนบ้านเราเนี่ยครับ ของไม่ค่อยมียี่ห้อเท่าไหร่ครับแต่ว่า รูปทรงมันสวยดีครับ เม็ดมะยมไม่มีครับเม็ดมะยมหักติดอยู่ข้างในเนี่ยครับเม็ดมะยมหัก ครับผม แต่รูปทรงทำ ผมว่าเก๋ไก๋ดีนะครับ คงจะไม่กันน้ำไม่กันอะไรครับแบบนี้ใส่โก้โก้สวยๆทั้งนั้นเองแต่ว่ามันเป็นออโต้ ไขลาน ไม่ใช่ออโต้ครับไขลานอย่างเดียว เม็ดมะยมมันขาด มีวิธี เดี๋ยวผมลองเปิด ข้างในดูนะครับน็อตยึดก็หมดแล้วไม่มีแล้วครับเหลืออยู่ตัวสองตัวแล้ว น็อตอะไรก็ขาดหมดแล้ว เนี่ยครับ สภาพก็คงจะไม่ได้ไขลานนะครับมันถึงไม่เดิน เพราะเม็ดมะยมขาด สวยดีครับโนเนมดี ทำแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย เนี่ยครับสายอะไรก็ไม่มีต้องเดี๋ยวถ้ายังไงก็ต้องเอาหาสายมาใส่ แล้วมันจะน่าดู ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ MQ Origina เนี่ยครับ MQ Origina เห็นไหมครับผม นี่ข้างหลัง อันนี้ต้องหาเม็ดมะยมมาใส่ก็ไม่ทราบว่าจะได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวขันน็อต ก็เรียนไปด้วยกันนะครับผม ผมก็ ศึกษาอยู่ เรื่อยๆครับ น็อตก็หลุดมาแล้วครับขาดมาแล้ว ขาดติดข้างในหัวน็อตไม่เป็นหัวน็อตแล้วครับ รอยกัดแล้วข้างในนี่ ไม่เป็น หัวน็อตไม่เป็นแล้วนะครับ น่าจะออกยากอ่ะ จะต้องดูก่อน มันไม่มีที่จับแล้ว มันขึ้นสนิมด้วย ศึกษาไปพร้อมๆกันครับผม ผมก็ ศึกษาวิธีอยู่ครับเนี่ยครับ ศึกษาหาความรู้ครับผม ไม่ได้ชำนาญการอะไรหรอกครับ ยินดีรับความข้อคิดเห็นครับมีอะไรช่วยแนะนำด้วยครับ เป็นพระคุณอย่างสูงครับผม น็อตไม่เป็นน็อตแล้วครับผม ลองมาดูเพราะว่ารูปทรงมัน เก๋ไก๋ดีครับ น่าจะเป็นของจีนแดงครับ ทำไปเรื่อยหาความรู้ เม็ดมะยมขาด เดี๋ยวต้องหาเม็ดมะยมไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่าครับ น็อตหัวน็อตมันไม่เป็นหัวน็อตแล้วครับ รอย ขันรอยบิดจน ไม่มีที่ยึดแล้ว รู้สึกว่าจะมีน็อตอยู่ประมาณ3ตัว ทั้งๆที่มันมีอยู่6ตัวแต่นี่มีอยู่3ตัวแค่นั้น มันไม่เป็นหัวน็อตแล้ว ดูครับมันไม่เป็นหัวน็อตแล้ว เดี๋ยวนะครับมันจะติดหรือเปล่า น่าจะติดนะครับผม น่าจะออกได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนน็อตนี่ก็ต้องเปลี่ยนด้วยครับ ดูแล้ว เป็นน็อตอะไรอ่ะ เนี่ยหัวน็อตไม่มีแล้วล่ะ มันไม่กันน้ำไม่กันอะไรหรอกครับเนี่ยทำให้ สวยๆเก๋ๆดีครับ ไม่กันน้ำไม่กันอะไรด้วย เม็ดมะยมมันหลุดไปครับ ครับผม สภาพ สวยดีครับ นี่ทำ รุนแรงไม่ได้นะครับแบบนี้ตัวเลขนี้หลุดหมดเลยนะครับผม ตัวเลขเนี่ยที่บอกเวลาเนี่ยครับ ผมว่าน่าจะทากาวแล้วมาแปะแน่นอนเลย สุ่มสี่สุ่มห้านี่หลุดง่ายเลยครับเนี่ย แบบนี้ครับ เนี่ยต้องหา เม็ดมะยมตรงนี้ครับมาใส่ ไม่งั้นมันดึงไม่ได้ครับ มันไม่มีหัวปุ่มนะ แบบนี้ใช้ดึงนะครับอันนี้ ใช้กดแล้วก็ดึงเข้ามา ให้ออก นี่ปัญหาเม็ดมะยมลองดูก่อนครับผม ครับผมเม็ดมะยมที่ผมเก็บเอาไว้ครับ เผื่อว่าบางทีมันจะลงกัน เจอนาฬิกาเก่าๆยังไงผมก็เก็บ เอาไว้ครับ เผื่อว่ามันจะได้ใส่กันได้ เนี่ยครับเม็ดมะยม เดี๋ยวต้องดูว่ามันเหมือนกันไหม เม็ดมะยมรุ่นนี้ ใช้กดแล้วก็ดึงออกมา นี่ครับปุ่ม ไม่ทราบจะเห็นปุ่มไหมครับนี่ครับปุ่ม นี้ครับใช้กดนิดๆนะครับไม่ต้องกดแรงนะครับ กดลงไปพอรู้มือนิดๆแล้วก็ดึงเม็ดมะยมออกมา รุ่นนี้ใช้กดครับ แล้วก็จะมาเทียบกับเม็ดมะยมอันนี้ที่ผม ไปหามาเนี่ยครับเก็บเอาไว้ เผื่อว่ามันจะลงกันได้ กดไปนิดเดียวครับผม โอ้ตรงๆแบบนี้เลยครับแล้วก็ดึงออกมาครับผม เนี่ยครับผม เปลี่ยนเม็ดมะยมนี่ต้องหาที่ว่า ร่องของมันนี่ต้องให้เหมือนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเห็นไหมครับผม เนี่ยครับ ต้องเทียบครับผม นี่ผมมาเทียบแล้ว อันนี้ความยาวของมันนี่ เราใช้จากตัวนี้เลยก็ได้ครับ มันเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันนี่เอา หัวมันสวมได้เลยครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยต้องหาครีมจับ หาครีมจับก่อนครับผม กรณีศึกษาครับผม ผมก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับแบบนี้ครับ ก็ดึงออกมาว่ามันจะออกไหม เป็นเกลียวครับส่วนมาก นี่ครับเป็นเกลียว แล้วก็จับกล้องหน่อย แต่แล้วใส่ลงไปดู มันไม่หักนะผมว่า มันไม่เท่ากันนะ นิดเดียวเอง เดี๋ยวดูก่อน ครับผม ทำความสะอาดเรียบร้อยผมว่าน่าจะ ใส่กันได้ใช้ได้แล้วครับผมเพราะว่าแกนนี้ของเดิมมัน อันของมันเนี่ยครับ อันนี้ อะไรที่ผมเก็บไว้อันตัวนี้ มันก็สวยดีนะครับผมดูครับดูไม่ออก อันนี้ไม่ใช่ของมันนะครับ ขันลานได้ด้วยไหม ขันลานได้ครับ แต่ว่ามันจะตึงไปนิดหนึ่งอ่ะ ขันลานได้ ก็เข้ากับรูปทรงเขาดีด้วยครับ อันนี้ของยี่ห้ออะไรแล้วไม่ทราบอันนี้ผมลืมจำไม่ได้แล้ว ไอ้ปุ่มนี้ สวยดีนะครับผมมันเข้ากันได้ด้วย เก็บไว้ใช้ได้ครับ แบบนี้ก็ใช้ได้นะ หัวมันแต่ว่ามันไม่เข้ากันอีกเลยครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเข้ากันเลยเนี่ย เสียอยู่นิดเดียวมันตึงไปหน่อย ทำยาวอีกสักนิดหนึ่งโอเคเลยครับผ่านเลย แต่นี้ก็ใช้ได้ขันลานได้ครับผม เนี่ยครับขันลาน สวยดีครับ เนี่ยครับ ของจีนแดงครับ อะไรบางตัว บางทีเราเก็บไว้เราก็ เอามาดัดแปลงมาใส่กันได้ครับ นี่ผมเก็บไว้ทั้งนั้นนะครับผมเนี่ย ยังมีอีกครับ เก็บออกมาลง นี่แต่ว่าน็อตตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วต้องหาใหม่ น็อตมันเดิมใช้ไม่ได้แล้ว เนี่ยสวยด้วย อันนี้ไม่กันน้ำนะครับผม ใส่ไว้โก้โก้แบบนั้นได้ครับ แต่ไม่กันน้ำไม่กันอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวผมหาโน้ต มาใส่ลองดู แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับ จากเมื่อก่อนที่มา ไม่ได้ตัวนี้อันนี้ใช้ได้แล้ว น็อตครับ ตัวเล็กๆผมสั่งจาก Lazada จะเข้ากันไหมเนี่ยเยอะแยะเลยผมสั่งมาครับผมเนี่ยมาใส่ไว้ ชดเชยพวกนี้ครับ อันนี้สั้นไป ตัวนี้ยาว น่าจะใช้ได้ครับนี้ ไม่กันน้ำนะครับผมอันนี้ ใส่โก้โก้สวยๆได้ครับ น็อตลงกันพอดีเลยครับแต่น็อตเดิมมันเนี่ยครับ3ตัว หัวมันปิ้นหมดแล้ว ใส่สัก 3-4 ตัวก็พอแล้วครับ เราไม่กันน้ำไม่กันอะไรครับเนี่ย 4ตัว ผมว่าน่าจะพอแล้วครับน็อต โอเคครับสวยงามมาก น็อตเดิมใช้ไม่ได้แล้ว ต้องให้มันแน่นๆเนี่ย ต้องหา สายมา ปรุงแต่ง เนี่ยสวยใช้ได้ครับ สายผมเก็บไว้เยอะๆด้วย ลองดูว่าอันไหนมันสวยก็ใส่กันได้ เนี่ยครับอะไรทั้งนั้นนะครับเก่าๆเก็บไว้ นี่น่าจะใช้ได้ ต้องหารุ่นใหม่ ใส่สายอย่างนี้ผมว่าใส่สายเป็นสายหนังเป็นสายยางแบบนี้นะผมว่าน่าจะสวยกว่าเนาะ อันนี้เป็นสายเหล็ก ของเดิมไม่ทราบว่าเป็นสายอะไร เป็นสายเหล็กผมว่าสวยไหมอ่ะ อันนี้เป็นสายเหล็ก โอเคครับผมอย่างนี้เดี๋ยวผมลองไปหาสายมาใส่ครับ เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะหา เป็นสายหนังหรือว่าสายสแตนเลสแบบนี้ เดี๋ยวต้องหาดูก่อน อันนี้ผมว่าไม่ค่อยสวยนะครับ อย่างนี้ต้องใส่สายหนังสวยกว่า สายหนังสายยางแบบนี้ครับ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยครับแบบนี้ ไม่ค่อยสวยผมว่า สภาพใช้ได้แล้วครับ หมุนได้แล้ว ดีกว่าตั้งไว้เฉยๆครับ ของเด็กครับวัยรุ่นมันดึงปุ๊บเดียวขาด ลูกปุ่มเนี่ยขาด นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวต้องหาสาย แบบ เป็นสายหนังก็ได้สายอะไรเนี่ยครับ แต่สายเหล็กนี่มันก็ใส่ได้แต่ว่าผมว่ามันไม่สวย เนี่ยครับ ต้องหาเป็นสาย หนังสายยางก็ได้สวยแต่แบบนี้มันไม่สวยผมว่า ดูมัน โอเคนะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวผมจะมาให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันอีกนะครับ เราก็ศึกษากันไปเรื่อยครับผม ไม่ได้เก่งอะไรเยอะครับ บางทีเราทำได้มั่งไม่ทำได้มั่งแต่ก็ ศึกษาหาความรู้ครับผมอันนี้ผมดูแล้วมันสวยดีก็เลยเอามา ตกแต่งลองดู อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว สวัสดีนะครับผมโชคดีครับผม